ครับทุกคนครับวันนี้เฟิร์สกับผมก็มาเที่ยวอีกแล้ว
สวยมาก
อ่าเกดเดี๋ยวเข้าไปอ่ะ
ตรงนั้นสวยมาก
ว้าว ตามตามน้องผมไปเร็ว โอเค โอ้โห มืดจัง แกเข้ามาทำอะไรในนั้นน่ะ พูดกับกล้องหน่อย พูดกับคนดูหน่อย สวยไหม
สวยมาก
โอ้
เป็นสีแดงแล้ว
เออ ได้แล้ว
อย่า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 
เย้
เข้าได้
เขาได้เขาได้ ดูดิต้นไม้สวยมากเลยทุกคน โอ้สวยมากๆเลย อ่า
ไกลๆเนี่ยได้เห็นกว้างๆ เอามุมไกลเออได้เห็นกว้างๆเอา
มันดิสโก้เทคอะ ตอนนี้ครับเราก็กลับมากันอีกแล้ว ยังไง ควรมีคนนั่งอยู่ด้วย หาเขากันดีกว่า เขาคือใคร โอ้โห ใช่ เขาเป็นนักร้องเหรอ เห็นมีไมค์ถือด้วย
นี่ไงเขาฟังมาจากคนนี้เหมือนไหมล่ะ นี่คือลูกชายของเขาชื่ออะไร เขาชื่ออะไร
เฮ้อ ใช่ ครับตอนนี้ครับ แล้วก็มาอยู่กับ หม่อมหลวงกุมาลากุล เขาอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ด้วยมันคืออะไรกันนะ
กอดคอเลยกอดคอ หันหน้ามา
ว้าวโอ้โหโอ้โห ไก่เกินครับแล้วก็กลับมากันอีกแล้ว
งั้นนี่ใคร อ่ะขายปลาแบบนี้
อืม คนของโลก ว้าว นี่สิพวกนี้สิ นี่ครับท่านนะฮะ โอ้ เขาทำได้เหมือนมากนะครับ ดูครับ โอ้รายละเอียด texture ทำดีมากเหมือนคนจริงมากเลยอะ
หน้าอื่นก็ได้
โอ้เล็บก็เหมือน
เอามาเกเออนักธุรกิจไหม
ทำ เออ เป็นนักธุรกิจเหรอ
อ่ะเจ๊ต้องฝั่งไหนบ้างแล้วอ่ะเจ๊
เขาเป็นนักธุรกิจนะโอ้
เจ๊เจ๊ อ่ะ อ่ะมานี่แหละ
เออ นะขนาดอะไรอยู่ฮะ เขาเป็นนักธุรกิจ เออวันเรียกระเบียงของครูไพบูลย์
เออ
ท่านท่านเขียนอะไร
อาหารหันมาอย่าบังหน้า
นี่เขียนอะไรอ่ะโลกนี้มี โลกนี้คือละคร เขาแต่งเพลงฮะครูมนตรี ปราโมท ท่านเหมือนคนจริงๆมากเลยอ่ะ
หันหน้ามาหันหน้า มา
เขาแต่งเพลง นี่ครับคนนี้นะครับ
เสียเสีย อ่ะไปดู
ว้าว
อาถ่ายนี่คือสื่อ
สืบเหรอเป็นนัก
ป้าถ่ายรูปให้
เป็นนักสืบเหรอ
เออสืบนะคะเสถียร
คนนี้เขาก็ดังนี่นะ
หันหน้ามา เออเนี่ยคือสืบนะคะเสถียร
โอ้ย ประธานประธานาธิบดี
ถ่ายหน้าด้วย
โฮจิมินห์ เหมาเจ๋อตุง เหมาเจ๋อตุงขอออกรายการด้วย
เนี่ยคือไอ้เนี่ยที่มันเป็นประธานาธิบดีแล้วลูกเขามาเป็นต่ออ่ะ
เหมาเจ๋อตุง ว้าว เติ้งเสี่ยวผิง โอ้เขาเป็นเขาเป็นนายกโจโจเอินไหล เหมาเจ๋อตุงหน้าเขาอ้วนจริงๆ เขาชมนิทรรศการ ไม่ได้
ที่เขาให้ขึ้นเปล่าวะ
วิ ว้าว สมเด็จย่า ห้อง ว้าว ย่ากำลังทำอาหารอยู่ อืมโอ้เขากำลังรักษาหมออยู่นะครับ